สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง เทคโนโลยีโซลาร์เซลล์แบบที่2นะครับ แบบที่2คือแบบ off-grid แบบที่2 off-grid อันแรกที่เราพูดไปมันเป็นเรื่องของที่เราจะเอาไป camping ไปใช้กับ load ในเรื่องของแสงสว่าง load ของการต้มน้ำ load พัดลม แต่ส่วนที่2เนี่ยผมจะพูดเรื่องปั๊มที่เป็น off-grid ในโครงสร้างมันประกอบด้วยอะไรบ้างครับ อาจารย์มาดู นี่คือโซลาร์เซลล์ นะครับเราจะต้องมีโซลาร์เซลล์เพราะว่าโซลาร์เซลล์เรามี2แบบนะครับมีแบบ poly กับ mono แบบ mono จะมีประสิทธิภาพดีกว่าแบบ poly นะครับราคาก็แพงกว่า แต่ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับตัวนี้คือ400วัตต์ ย้ำเลยนะครับ400วัตต์ แค่24โวลต์24โวลต์เพราะฉะนั้น400วัตต์เมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับเป็น100วัตต์14โวลต์แต่ตัวนี้400วัตต์24โวลต์ ย้ำเลยนะครับประสิทธิภาพของโซลาร์เซลล์หรือแผงโซลาร์เนี่ย จะ maximum แค่ 60% นั่นหมายถึงเวลาเราใช้ power 400 วัตต์ มันจะไปใช้งานได้จริงคือ240 วัตต์นะครับ นี่คือประสิทธิภาพการทำงานของแผงโซลาร์ เพราะฉะนั้นเราต่อตรงเลยครับสมมุติว่าเรามีทุ่งนาใช่ไหมครับเรามีที่แผ่นโซลาร์ เราไปใช้กับปั๊มที่จะสามารถดูดน้ำเข้าไปในทุ่งนา เราต้องใช้ปั๊ม อยู่3แบบนะครับ ปั๊มโซล่ามี3แบบแบบแรกผมจะให้ดูนะครับผมต่อตรงเลยจากแผ่นโซล่าแต่ ปั๊มของผมจะต้องเป็น24โวลต์นะครับเพราะว่าโซล่ามัน24โวลต์แล้วก็อะไรครับ ขนาดต้องไม่เกิน240วัตต์ เรามาดูผมต่อตัวนี้ตรงเลยนะครับแผ่นโซล่าตัวเนี้ย ต่อเข้าไปกับปั๊มแบบไหนครับเรามาดู ตัวนี้ผมครับเราจะต่อตรงเข้ากับปั๊ม ผมพูดต่อตรงเข้าผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เป็นปั๊มแบบจุ่มผมเปิดให้แผ่นโซล่าเนี่ย ต่อไฟเข้ากับปั๊มแบบจุ่มนะครับพอมีปริมาณน้ำไหลเห็นไหมครับปริมาณน้ำไหลมากเลยเพราะปั๊มแบบจุ่มเนี่ย จะได้ปริมาณน้ำเยอะแต่ไม่ได้แรงดันนะครับย้ำเลยไม่ได้แรงดัน ได้ปริมาณน้ำเยอะแต่ไม่ได้แรงดัน เห็นไหมครับ เรามาดูปั๊มแบบที่2เราเรียกว่าปั๊มแบบ turbine อาจารย์เห็นไหมครับปั๊มแบบ turbine ตัวนี้ของผมก็แค่240วัตต์นะครับผมใช้มากกว่านั้นไม่ได้เพราะประสิทธิภาพของแผงโซล่าที่มากับโหลดเนี่ย จะได้สูงสุดแค่ 60% นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าผมเปิดปั๊มที่ใช้กับ turbine เห็นไหมครับ ใช้ปั๊มกับ turbine จะได้ปริมาณน้ำถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อกี้ได้น้อยมาก แต่ได้แรงดันสูงนี่คือคุณสมบัติของปั๊ม turbine เพราะนั้นจะทำน้ำพุทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ใช้ลักษณะที่เป็นปั๊มแบบ turbine อันสุดท้ายเลยก็คือ ปั๊มที่เราเรียกว่า submerse เนาะ ปั๊มที่ใช้กับน้ำบาดาลซึ่งปัจจุบันเนี่ย ในปั๊มทั้ง3แบบนี้ตัวนี้คือพระเอกเลยครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยจะใช้ submerse เป็นหลักแต่ submerse ตัวนี้ผมเป็นรุ่นเก่า ที่ใช้กับ24โวลต์ แล้วแค่240วัตต์ ดูนะครับ ผมกด submerse อาจารย์จะเห็นเลยว่ามันจะดูดน้ำใต้ดินแล้วน้ำบาดาล ก็ได้ปริมาณน้ำไหล มาได้ เพราะฉะนั้นนี่คือโครงสร้างเขาเรียกว่าแบบ off-grid ที่เราต่อตรงเลย มีแดดเมื่อไหร่ ปั๊มทำงานมีแดดเมื่อไหร่ปั๊มทำงานถ้าไม่มีแดดปั๊มจะไม่ทำงาน เราสามารถที่จะติดตั้ง ที่ดูดน้ำจากแม่น้ำหรือลำคลองเข้ากับ ทุ่งนาเราได้หรือลำคลองที่เราจะทำไปในเรื่องของการเกษตรก็ใช้โซล่าได้นะครับถ้า power สูงๆอย่างเช่นเราก็เอาแผ่นโซล่ามาขนานกันก็จะได้ power สูงขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เดี๋ยวผมจะบอกเรื่องเทคนิคการเพิ่ม power ของโซล่านี่คือเป็นแบบ off grid นะครับหรืออะไรครับเราเอาอะไรครับเราเอาแผ่นโซล่าเนี่ยอาจารย์มาดู เราจะมี controller เหมือนที่ผมเคยพูดใน part หนึ่งมาแล้วนะครับแต่ controller ตัวนี้เราอะไรครับเรา ต้องมี input 24 โวลต์ part แรกเห็นไหมครับเรามีโซล่าน้อยๆ controller เราแค่ไม่เกิน 20 โวลต์นะครับเราก็ใช้ได้ 10 ถึง 20 โวลต์เราก็ใช้ controller ตัวนี้ได้แต่ตัวนี้ต้องเป็น input 24 โวลต์แล้วเราก็เอา ตัว controller ตัวนี้ไปชาร์จเข้าแบตเตอรี่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการที่ เราจะเก็บประจุไว้ใช้กับอะไรครับ ใช้ในเรื่องของถ้าเรามีปั๊ม AC เราก็เอาจากแบตเตอรี่ตัวนี้ไปอะไรครับ ไปผ่านอินเวอร์เตอร์ แปลงจาก DC เป็น AC แปลงจาก AC DC เป็น AC พอ AC ปั๊บเราก็ใช้ปั๊ม ที่เป็น AC ได้ แต่ตัวนี้ที่เราสาธิตให้อาจารย์ดูเน้นเป็น ในส่วนของปั๊มที่เป็น DC ต่อตรง นะครับ แล้วก็ power 60% ของ โซล่าครับ อันนี้ก็คือส่วนที่อยาก จะให้ความรู้ กับ ทางผู้ที่สนใจเทคโนโลยีโซล่าเพราะฉะนั้นมาเรียนที่เราจะได้เทคโนโลยีในเรื่องของโซล่าแล้วเราเดี๋ยวเราจะเปิดคอร์สนะครับเปิดคอร์สโซล่าเซลล์2แบบก็คือ ในเรื่องของ off grid on grid และไฮบริดแล้วก็ในส่วนของโซล่าปั๊มโซล่าแอร์เทคนิคการใช้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ปั๊มแบบ submerse คือพระเอกเลยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ เพราะปั๊ม submerse นี่จะทำ pressure สูงก็ได้ flow rate สูงก็ได้ เพราะฉะนั้นปั๊มแบบจุ่มกับแบบ turbine จึงหายไปกับในระบบของโซล่าปั๊มนะครับ ฝากไว้เลยครับ สนใจเกี่ยวกับ ชุดทดลองเรื่องโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อมาที่วิทยาลัยของเรา หรือติดต่อที่คุณพิชาเพชรแดง 085 482 1667 ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบคุณครับ